เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับการจัด tier list ฆาตกรใน Identity V นะครับก็จะเป็นการจัด tier list ในมุมมองของผู้เล่นใหม่นะก็คือผมนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยได้เล่นเกมนี้มาประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้ว แต่ก็ได้ลองเล่นแทบจะทุกตัวละครแล้ว แล้วก็บางตัวละครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็ได้ไปศึกษามาพอสมควรแล้วนะ ก็แบบว่ามาจัด tier list ในมุมมองของผู้เล่นใหม่กัน แล้วก็ไว้เดี๋ยวตอนที่ลองเล่นครบทุกตัวแล้วเล่นเป็นหมดแล้วเนี่ยแบบว่าเก่งแล้วเนี่ยเราค่อยมาแบบว่าจัด tier list กันใหม่ในมุมมองที่แบบว่า pro player เลย ใช้คำว่า pro player นะกอดอกแป๊บ ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่า killer ในแต่ละตัวที่ผมจะจัดเนี่ยในแต่ละ tier เนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับสไตล์การเล่นอย่างผมหนึ่งเลยก็คือสไตล์การเล่นที่ไล่โหดๆเคลื่อนที่ไว มี skill ที่แบบว่าพาตัวเองไปไหนได้ไว เคลื่อนที่ได้แบบว่าโคตรซิ่งโคตรจวดอะไรเงี้ยผมจะชอบเป็นพิเศษ ก็จะให้ tier สูงๆเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเดินหรือเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ ผมก็จะให้อาจจะให้ tier ที่สูง เพราะว่าทุกตัวละครที่อยู่ในหน้านี้เนี่ยก็ความสามารถไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผมก็จะจัดในมุมมองของผมเอง ในมุมมองของผู้เล่นใหม่ด้วยนะ ถ้าใครมีความคิดเห็นต่างกันยังไง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลย ตัวละครแรกที่ผมค้นพบว่าเก่งจากการเล่นเกมนี้ตัวแรกเลยนั่นก็คือ NightWatch หรือว่าอัศวินราตรีนั่นเองนะ ตัวละครที่ผมให้อยู่ที่ tier A บวกนะ ก็ด้วยความที่ skill เขาเนี่ยมีทั้งดูดให้ Survivor เดินช้าหรือจะดึง Survivor มาหาเรา หรือจะมี skill ที่แบบว่าทำการพุ่งไประยะทางตรงอย่างเงี้ยในที่แบบว่าที่ไกลอ่ะแล้วก็แบบว่า skill ที่แบบ buff ให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้น กระโดดหน้าต่างไวขึ้นข้ามไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องในเรื่องของการไล่ โดยที่แบบว่าเป็นตัวเดินตีก็จริง แต่ว่าข้อเสียที่ผมได้เจอมาก็จะเป็นเรื่องของ survivor ที่เหนือมนุษย์เกินไป อย่างเช่นบางตัวตี2ทีไม่ล้มอย่างเงี้ยบางตัวแบบว่าพุ่งได้ไปไหนได้อะไรเงี้ยก็จะฉีกจากเราไปได้ไกล ซึ่งตัวละครนี้ก็สามารถที่จะย่นระยะให้ผมเข้าถึง Survivor พวกนั้นได้ไวขึ้นนั่นเองนะ ตัวละครต่อไปที่ผมเล่นบ่อยมากจนแซงอัศวินราตรีไปนั่นก็คือ Smiley Face นะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมให้ A บวกนะ ด้วยความที่เขาเนี่ยสามารถที่จะขี่จรวดได้โดยที่แบบว่าไม่จำกัดถ้าเราไม่ไปชนหรือว่าไปโดน survivor ก่อนก็จะไม่หยุดนะ แต่ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ใช้ความคล่องแคล่วในการคุมจรวดแล้วก็ต้องใช้ทักษะในการจำ map ด้วยนะ คือถ้าจำ map ไม่ได้ก็จะแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยค่อนข้างลำบากก็ติดชนบ่อย แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยผมเริ่มคล่องเพราะว่าเริ่มจำ map ได้บ้างแล้วนะ บวกกับตาไวด้วย ก็เลยแบบว่าเล่นเก่งไงขอยัดอวย ตัวละครต่อไปผมจะยกมาเป็น อสูรเลื้อยคลานหรือว่ากิ้งก่าเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่าย แล้วก็ skill ไม่ยากไม่ทับซ้อนเลย ถ้าเราไม่ได้เจอ map ที่มันแบบว่ากำแพงเยอะหรือหลังคาเยอะเนี่ย ตัวละครนี้จะเล่นได้เก่งมากๆเลยนั่นเองนะ กระโดดกระโดดแล้วก็พุ่งลงมาทำให้แบบ survivor เนี่ยถูกตีในจำนวนที่แบบว่า 50%เลยนะ ก็คือครึ่งหลอดอะแล้วก็สามารถที่จะ two tap ต่อได้ด้วยนะ ตัวนี้ผมก็เลยให้ที่ A บวกนะ ก็มี skill ทั้งการเคลื่อนที่ทั้งอะไรด้วยนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องอยู่ถึงเรื่องการไล่ ต่อไปก็จะเป็นสาวกนะ ตัวละครนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นที่จริงเนี่ยผมอยากให้ tier S นะ แต่ด้วยความที่มันก็ยังเป็นตัวที่เดินอยู่ก็ A บวกนี่แหละกำลังดีสำหรับเขาแล้วนะ ก็เป็นตัวละครที่มี skill อย่างการใบ้ survivor หรือเป็นการที่แบบว่ากระโดดไปหา survivor หลังจากที่โดนแมวจับได้เนี่ยก็จะเห็นทั้งออร่าทั้งใบ้ skill ทั้งทำให้ติด stun เมื่อเราไปโดนวงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าสามารถที่จะคุมแมวให้วิ่งไปทางที่เรากำหนดได้อีก ซึ่งเป็นตัวละครที่ครบเครื่องในเรื่องการไล่เหมือนกัน ผมก็ชอบเล่นนะ ตัวละครต่อไป เกอิชา เกอิชาสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแหละ หลังจากที่ skill เต็มเนี่ยก็จะไล่โหดมาก แต่ว่าหลังจากที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ย หลาย ๆ เกมผมก็โดนแบบมองหน้าใส่อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เล่นยาก บางทีเราอาจจะเสียเชิงด้วยนะ ก็แบบว่ายังเชิงไม่ค่อยเก่งมาก แล้วตัวละครนี้มันถ้านับเรื่องของการที่แบบว่าจะใช้ skill จะเดินตี คือมันแบบว่าไม่ค่อยตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่ตั้งแต่การเล่นมา ต่อไปจะเป็นไอผู้คุมเกมนะ ผู้คุมเกมเนี่ยระหว่าง A บวกกับ A นี่แหละ แต่เรื่องของ hitbox เนี่ยผมให้มัน A บวกเลย เพราะว่า hitbox โคตรแบบโอเวอร์มากอะ่ะ และตัวละครนี้สามารถที่จะ hook survivor มาตีได้ ซึ่งหลังจากที่เรา hook โดนก็จะเสีย damage ไป 25%ใช่ไหมทำ damage ไป 25%แล้วก็ดึงเข้ามาตีต่อได้ หรือไม่ก็ถ้าเราแบบว่าจะไล่ survivor ก็สามารถที่จะ hook ใส่กำแพง hook ใส่กำแพง hook ใส่กำแพงแบบว่าย่นระยะต่อไปได้อะไรประมาณนี้ รวมไปถึงยังมีกับดักที่สามารถวางไว้กันจุดวนได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องในเรื่องการไล่พอสมควร ต่อไปผมจะหยิบมาเป็น The Ripper แล้วกัน The Ripper เนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆ เพราะด้วยความที่เป็นตัวเดินแหละเนาะ แต่ว่าเรื่องของ skill อะไรเงี้ยมันไม่ได้เวอร์ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วย คือมันแบบว่าไอ้ skill wind walk ที่มันหายตัวได้อะตอนที่ผมเล่น survivor ผมก็เห็นไฟมันด้วยนะ ซึ่งมันไม่ได้แบบว่า 100%อะคือเหมือนเอาไว้แค่เคลื่อนที่เฉยๆอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบว่าตีฟรีๆได้แบบง่ายๆขนาดนั้น มันไม่ใช่ตัว stealth ที่แบบว่า จะพอที่แบบตีแผลฟรีได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ tier D tier D ตัวต่อไปเลยนั่นก็คือไอ้ Nightman นี่แหละ ผมไม่รู้นะว่ามันเก่งยังไง ตั้งแต่ผมลองเล่นแล้วก็ไปเจอมาในรูปแบบของตอนที่ผมเล่น Survival ผมก็รู้สึกว่าตัวละครนี้จูโคตรง่าย เป็นตัวที่แบบว่าโคตรนิ่มอ่ะทั้งที่มันก็พุ่งพุ่งพุ่งแต่มันทำไมมันยังช้า คือมันเดินก็ช้าด้วยนะ speed การเดินมันช้ามาก เออ ก็เลยให้ที่ tier D แล้วกัน ตัวละครนี้ skill ผมก็จำไม่ได้ เหมือนมันจะเป็นการ mark ศัตรูแล้วก็แบบว่าทำอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว ต่อไปจะเป็นนักแกะสลักผมให้อยู่ที่ประมาณ A แล้วกันนะ นักแกะสลักก็เป็นตัวละครที่ทั้งไล่ทั้งโซนได้ เรื่องของรูปปั้นที่สามารถตาม survivor ได้ แล้วก็ วางบีบลายอัดลายได้อะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ครบเครื่องเหมือนกัน แต่อีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าหนึ่งคือถ้าโดนฉีกเนี่ยอาจจะเล่นยากนะ มันแบบว่าตามไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ คือมันไม่มีวิธีแก้ทางสำหรับการที่เราโดนฉีกไปไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าตัวละครนี้น่าจะให้ประมาณที่ A นะ ต่อไปก็จะเป็นปีศาจปลาหมึกนะไอตัวนี้ผมให้อยู่ที่ A แล้วกัน ก็เหตุผลเดียวกับนักแกะสลักเลย เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาโดนฉีกเนี่ยหนวดที่แบบว่าล็อกเซอร์ก็แทบจะไม่ได้ใช้งานครับ แต่เรื่องของการไล่เนี่ยถ้าได้อยู่ระยะประชิดเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้หนวดในการบีบลายได้ ไม่ให้ survivor วิ่งไปทางที่เราแบบว่าคิดว่าเป็นรอบวงรอบวนอะไรอย่างเงี้ยรอบไม้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำให้เขาไม่สามารถเล่นตรงนั้นได้ แต่เรื่องของการโดนฉีกเนี่ยเราจะตามตัวได้แบบยากมากแล้วก็ช้ามากกว่าจะถึงตัวนะ แล้วยิ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าเครื่องมันไหลไวมากๆอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าไม่เหมาะกับการเล่นไล่ล่าแบบดุๆในมุมของผมสักเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นนี่ละกันเสมียน เสมียนเนี่ยหลังจากที่ลองเล่นมา 2-3 วันติดนะ รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบถามว่าไล่โหดไหมมันไล่โหด แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามีแบบคือมันเป็นตัวโซน มันเป็นตัวโซนที่แบบว่าต้องเล่นแบบใจเย็นเล่นแบบช้าๆ ซึ่งผมที่เป็นคนใจร้อนอยากไล่แบบมันๆ มันก็เลยไล่ยาก ซึ่งตัวนี้นะผมให้อยู่ที่ A นะ skill ของเขาเนี่ยสามารถที่จะบันทึกการกระทำของ survivor หรือจะเป็นตัวของฆาตกรเองก็ได้ การกระทำของฆาตกรที่สามารถบันทึกได้ก็จะเป็นกระทืบแผ่นไม้ข้ามหน้าต่าง หรือจะเป็นการตี แต่การตีเนี่ยมันจะทำ damage ได้แค่ 25% นะ แล้วก็การจดบันทึกของ survivor จะเป็นการข้ามหน้าต่างซ่อมเครื่อง หรือจะเป็นการพับไม้อะไรเงี้ย แล้วเราก็สามารถที่จะย้อนกลับหรือที่จะแบบว่าปกติได้ ถ้าย้อนกลับก็จะทำแบบว่าแผ่นไม้ที่ยกแล้ว ยกลงมาแล้วก็สามารถที่จะพับขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาแก้กันแบบว่าพับไม้ไต่ใส่หน้าแล้วเราก็สามารถที่จะยกไม้แล้วก็ไล่ต่อได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่ แล้วหรือไม่ก็จะเป็นการที่ใช้การบันทึกข้ามหน้าต่าง เพื่อเป็นการกั้นหน้าต่างไม่ให้ survivor ข้าม อันนี้ก็เป็นการที่แบบว่าแก้ทางได้ แต่ว่าโอกาสที่ผมได้ใช้เนี่ยน้อยมาก แต่ยังไงตัวละครนี้มันก็เดินตีได้แบบว่ายากมากๆ แล้วผมโซนไม่เก่งก็เลยให้อยู่ที่ A แล้วกันนะ แต่โดยรวม skill มันโหดครับ ก็เลยได้มาอยู่ A ปกตินี่ควรจะไป B แล้วเนี่ย ต่อไปจะเป็นตัวละครที่ผมเล่นล่าสุดเลยก็ได้เป็นอู่ฉางนะ อู่ฉางเนี่ยที่จริงจะให้ประมาณ A บวก เพราะว่าตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่เหมือนกัน เรื่องของ skill ร่างขาวใช่ไหมเขาสามารถที่จะใช้เคลื่อนที่ได้ คือถ้าเป็นดูดวิญญาณอะเราสามารถที่จะแบบว่าใบ้ survivor ไม่ให้เขาช่วยเพื่อนหรือข้ามหน้าต่างหรือทำอะไรได้เนี่ยสักอย่าง แล้วก็เอาไปเคลื่อนที่ได้ด้วย แล้วก็จะมี skill ของการปาร่มที่แบบว่าสามารถเห็นออร่า survivor ที่อยู่ตรงนั้นได้ หรือไม่จะ warp ไปที่ร่มนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง mobility มันสูง ร่างดำก็สามารถที่จะ stun ได้ไม่ให้เขาข้ามหน้าต่าง คือ anti การกระโดดข้ามหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย วิ่งผ่านแผ่นไม้พับไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ anti อยู่พอสมควร ก็เลยคิดว่าเป็นตัวละครที่ผมให้อยู่ที่ A บวกนะสำหรับมุมมองผม ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของโอเปร่า โอเปร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะอยากเล่นสักเท่าไหร่เพราะหนึ่งเลย ผมยังจำ map ไม่ค่อยได้สองผม ยังไม่รู้ skill survival เยอะขนาดนั้น ซึ่งการที่ผมจำ map ไม่ได้มันก็เป็นปัญหาหลักของผมแล้ว เพราะว่าการที่ผมจะพุ่งไปตรงนู้นพุ่งไปเงานี้อะไรเงี้ยซึ่งมันลำบากมาก ผมก็เลยคิดว่าตัวละครเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากจะฝึกในตอนนี้สักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ tier S แน่นอน จากที่หลายคนบอกมาแล้วก็ในตัวผมมันก็บอกมาอย่างนั้น เพราะว่ามันโหดจริงๆอะต่อให้เราจะเล่นไม่เป็นผมก็ยังฆ่าคนได้เหมือนกัน เออ ยังเก็บคนได้ ต่อไปจะเป็นแม่งูแล้วกัน แม่งูผมให้ A บวกนะ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าโซนก็โหดแหละ แต่ว่าการไล่ก็โหดไม่แพ้กันเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเรามีลูกน้องที่มากพอเราสามารถที่จะคุมได้เดินเป็นอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะ two tap ได้ โซนโหดมากนะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมแบบว่าตั้งใจจะอยากฝึกเหมือนกัน แต่เล่นในคอมเนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยเพราะว่าปุ่มมันเยอะ มันต้องสลับแบบว่าให้ตรงแบบว่าหมายเลขตัวละครเด็กของเราด้วย แต่ถ้าเล่นในมือถือผมว่าน่าจะไวกว่านี้นะ ต่อมาจะเป็น hullabaloo แล้วกัน ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ไล่แบบมันมาก คือแปะสีแปะสีระเบิดแปะสีแปะสีระเบิดไม่ติดเช็ดเลือด ตัว R ก็พุ่งแบบว่าได้ไกล กระโดดข้ามหน้าต่างข้ามแผ่นไม้ข้ามแบบโอ้โห คือแบบว่าโหดมาก และยังมี skill ที่แบบว่าวางลูกน้องแล้วก็แบบว่าตีแบบแปะสีได้แบบว่าบลูทูธอีก โอ้โห ตัวละครนี้จริงๆควรอยู่ S ไหม hullabaloo นี่ผมให้ S เลยนะ มันแบบว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแหละ แต่มันโหดอะเออ ต่อไปก็จะเป็นมาดามเลสนะ มาดามเลสเนี่ยผมให้ประมาณ A ละกัน คือตัวละครนี้มันสามารถที่จะวางกระจกได้ใช่ไหม แล้วก็แบบว่าใช้ร่างเงาเราอะไอ้ร่างกระจกอะแบบเดินไปตี survivor ได้ หรือจะแบบว่าใช้ร่างหลักเราไปตี survivor ที่เป็นร่างกระจกอะไรเงี้ยก็ได้ มันสามารถที่จะ warp เข้าไปในร่างกระจกได้ก็จริง แต่ว่าสำหรับผมแล้วตัวละครเนี้ยมันก็ถามว่าแก้ทางได้ไหมมันก็น่าจะแก้ทางได้นะ โดนฉีกโดนอะไรมันก็ยากเหมือนกัน โดยรวมแล้วผมว่าตัวเนี้ยเอาประมาณ A แล้วกันนะสำหรับมุมมองผม ต่อไปจะเป็น พรายน้ำพรายน้ำผมให้ A บวกนะ พรายน้ำเป็นตัวละครที่ตอนแรกผมคิดว่ามันเล่นยากแล้วผมไม่อยากจะเล่น พอมารู้ skill จริงๆอ่ะเป็นตัวละครที่ไล่ก็โหดเหมือนกัน แต่ส่วนมากจะเน้นโซนแหละ แต่ว่าเรื่องของ mobility การเล่นอ่ะมันเล่นง่าย หลังจากที่เราแบบว่าวางน้ำเสร็จเราก็สามารถบีบลาย survival ได้ ทั้งเรื่องของ skill R ที่สามารถพุ่งได้อะไรอย่างเงี้ย เราใช้แบบว่าเคลื่อนที่ได้อะไรได้ แล้วเราก็ค่อยเดินตีก็ได้อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเราแบบว่าวางน้ำไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็มีประโยชน์พอสมควร ต่อไปก็จะเป็น Undead Undead ผมให้อยู่ที่ A บวกนะ Undead นี่ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ต้องแขวน Survival ไม่ต้องจับนั่งเก้าอี้ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ skill พุ่งแบบโคตรเท่อะคือพุ่งได้แบบไกลมากและ 2 จังหวะด้วย รวมไปถึงการที่ชาร์จดาบแล้วก็ทำ damage ได้อีกนะ เออ แต่ต้องคุมเรื่องของ power พลังในตัวเขาให้ดี ไม่งั้นถ้ามันแบบว่าเต็มขึ้นมาเนี่ย ก็จะแบบเดินช้า skill ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ เออ ก็ต้องใช้ดีๆ ตัวนี้โหด คือไล่ดุมาก เด็กขี้แง เด็กขี้แย ผมให้ประมาณ สัก A ละกัน เด็กขี้แงประมาณ A skill เขาเนี่ยเหมือนจะเป็นการที่แบบขี่ลากไม้ไปมา แล้วก็ใช้ไอ้ดวงไฟนั้นนะทำให้แบบว่า survivor เจ็บได้แต่ต้องเหมือนอยู่ตรงกันข้าม ซึ่งมันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผม แล้วก็ ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นจริงจังก็คือได้แค่ไปดูมา ไปลองเล่นใน 8v2 ก็ลำบากเพราะยังเล่นไม่เป็น แต่เดี๋ยวค่อยไปลองที่หลังครับ ตัวละครที่ผมยังไม่ได้ลองเนี่ยก็จะเก็บไว้ลองที่หลังดูอีกทีนึง ต่อไปจะเป็น ไอวี่ไอวี่เนี่ยผมเคยเจอในตอนที่เล่น Survival นะ ตัวละครโคตรป่วนโคตรโหดเลย แต่ยังไม่เคยลองเล่น ตัวเนี้ยผมจะเก็บไว้เล่นแบบท้ายๆเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ทุกคนบอกว่าโหดกันมากๆ แล้วผมก็ได้ไปลองดูแล้วก็โหดจริง ตัว skill เนี่ยก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าดูมานานแล้ว ก่อนมาอัดก็ไม่ได้ศึกษาอะไร อันนี้ใช้ความจำล้วนๆนะบอกก่อน ไม่ได้แบบว่าไปศึกษามาก่อนนะ ต่อไปจะเป็นแกคาเปไหมแกคาเปเนี่ยผมน่าจะให้อยู่ที่ A บวกนะ เพราะว่าตัวละครนี้มันสามารถที่จะสร้างแบบว่าเหมือนจะเป็นโดมแบบวงกลมแบบสูงๆอ่ะ เรียกว่าโดมแล้วกันแบบว่ามากันไม่ให้ survivor วิ่งออก แต่ถ้าเราอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกอะไรสักอย่างมันจะมีอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ เหมือนตัวละครนี้มันสามารถที่จะขังได้อ่ะมันก็เลยน่าจะโหดนะ แล้วก็ survivor ถ้าจะออกมามันก็ต้องเสียเวลาในการทำลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะออกมาได้ ก็คิดว่าตัวละครนี้น่าจะโหดนะ ต่อไปจะเป็นแมดไอละกันแมดไอผมเคยลองเล่นแล้วนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยมัน โซนเกินไปอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้อยู่ A บวกอ่ะก็อยู่ประมาณ A แหละ คือหนามไอ้กำแพงของเขาที่สามารถสร้างมาได้อ่ะเหมือนมันทำ damage ได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เหมือนเอาไปล้อม survivor ได้แบบว่าจากระยะไกลอะไรเงี้ยนอกจากใน map แต่ว่าผมก็ยังจำ map ไม่ค่อยได้ด้วย มันก็เลยแบบว่ายังหลงๆลืมๆยังเล่นไม่ค่อยได้ ก็เอาไปประมาณ A แต่ตัวนี้น่าจะโหดอยู่นะตัวละครต่อไปแมงมุมแมงมุมจริงๆอ่ะน่าจะควรอยู่ A แต่ผมให้ B นะ เพราะว่ามันใช้ใยค่อนข้างเยอะว่ะ สำหรับผมคือมันแบบว่าตัวละครมันต้องใช้ใยเยอะ แล้วมันผลิตมาเนี่ยกว่าจะขึ้นมาแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยคือมันช้า แล้วมันต้องการใช้เยอะ ซึ่งมันเลยทำให้เราแบบว่าไล่ได้อย่างล่าช้า แต่ถามว่าตัวมันเก่งไหมตัวมันเก่งนะ skill ที่มันแบบว่าถุยไอ้นั่นไปอะใยแมงมุมไปแล้วก็แบบว่าเจ็บได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเก่งอยู่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมให้ที่อยู่ tier B เพราะว่าพลังงานมันขึ้นช้าเลยแล้วแหละ ก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบขาดตอนในเรื่องของการไล่บางทีมันควรจะได้ แต่ว่าเราไม่มีพลังงานมากพอก็เลยยิงใหญ่ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเสียจังหวะอะไรประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นช่างภาพแล้วกัน ตัวละครนี้เนี่ยผมว่านะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นว่ะไปอยู่กับไอ้หมอนี่เลยก็ตัวละครเนี้ยเนี่ยมันแบบว่าไม่ได้ คือผมก็อาจจะไม่ได้ศึกษามาด้วย คือผมจำได้ว่ามันแบบว่าสามารถที่จะเข้าไปตีคนจากข้างในได้อะไรได้อะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวเดินนะตั้งแต่ผมกด survivor มาเจออะผมก็เจอตัวนี้บ่อยนะ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มันไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดนั้นก็เลยคิดว่าอยู่ B ไปแล้วกัน ต่อไปจะเป็นหมายเลข 26 นะ หมายเลข 26 นี้ผมให้ประมาณ A ตัวละครนี้เหมือนจะสามารถที่จะตีแบบระยะไกลได้นั่นก็คือการวางระเบิด แต่ว่ายากที่สุดของมันก็คือการที่เราจะคำนวณการจุดระเบิดนั่นแหละ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกวินาทีการระเบิดได้ มันก็เลยแบบว่าทำให้การคิดอะไรเงี้ยมันยาก คือถ้าโยนไปเลยระเบิดไปเลยมันก็น่าจะโกงเกินไปแหละใช่ปะล่ะ เพราะมันก็โยนได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่า มันก็น่าจะเล่นยากพอสมควรนะ จริงๆควรอยู่ประมาณ B ด้วยเพราะว่า hitbox การตีอ่ะมันสั้นมากๆเลยผมรู้สึกคือมันตีสั้นมากๆอ่ะงั้นเอาประมาณ B แล้วกันนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะมันเดินแบบเอื่อยอ่ะต่อไปไอตัวเนี้ยไอตัวยมบาลเนี่ยผมว่าที่จริงมันเก่งนะแต่ผมแค่ยังไม่ได้ลองเล่นแบบว่ายังไม่ได้ลองเล่นแบบเยอะขนาดนั้นผมก็เลยคิดว่ามันกากในจริงอ่ะมันน่าจะเก่งแต่ก็ไปอยู่กับหมายเลข26ครับเพราะว่าตั้งแต่ลองเล่นไอตอนนั้นใช่ปะที่เป็นแบบว่าฝึกเล่นกับ bot อะไรเงี้ย warp เข้าหุ่นใช้หุ่นอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้มัน skill มันแลดูจะซับซ้อนนะผมไม่รู้มันเก่งยังไงเหมือนกันก็เลยคิดว่าไปอยู่ B ก่อนแล้วกันถ้าเรื่องของการไล่เนี่ยผมน่าจะเล่นตัวนี้ไล่ไม่เก่งแน่นอนต่อไปจะเป็นไวโอลินไอไวโอลินนี่ก็แบบว่าพอๆกันเลยคือผมแบบว่าใช้ skill ไม่เป็นแล้วผมไปเดินตีมันก็ช้าใช่ปะเหมือน skill มันต้องโยงโน้ตให้แบบให้โดนให้แบบตรงกันข้ามหรืออะไรสักอย่างอ่ะซึ่งมันเป็นการใช้ skill ที่แบบว่าโคตรช้าแล้วก็แบบโคตรยากเลยผมก็เลยคิดว่าตัวละครนี้ควรที่จะอยู่ตรงนี้แหละต่อไปจะเป็นหน้าเนื้อใจเสือผมให้ประมาณ A แล้วกันตัวนี้เหมือนผมเคยโดนไล่อยู่แต่ยังไม่เคยลองเล่นแบบจริงๆจังๆนะเหมือนตัวละครนี้มันสามารถที่จะอะไรเกี่ยวกับกำแพงนั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดแต่เคยโดนไล่อยู่ต่อไปจะเป็นในตัวเนี้ยไอ้กิริยาไอ้33เนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้ที่มันหมุนหมุนกิ้งๆใช่ไหมไอตัวหมุนหมุนกิ้งกิ้งเนี่ยผมให้มันประมาณคือถ้าคนมาเล่นเก่งจริงผมว่ามันน่าจะโหดอยู่แต่เรื่องของ skill มันค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้ยากอยู่นะมันค่อนข้างที่จะใช้ยากอ่ะหมุนแบบมันควบคุมยากกว่าไอ้ Smiley Face อ่ะคือ Smiley Face มันแลดูง่ายกว่าแต่ว่าตัวนี้มันสามารถที่จะพุ่งชนได้เลยอะไรเงี้ยแบบกิ้งไปกิ้งมาชนไปเลยแล้วก็ทำ damage ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อไปก็จะเป็นนักปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะตัวละครนี้ก็ไม่ได้ศึกษา skill มาเยอะแต่เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวละครที่โจมตีจากระยะไกลได้แล้วเหมือนจะยิงรัวๆอะไรสักอย่างอ่ะยิงขี้ผึ้งรัวๆป่ะผมจำไม่ผิดก็ผมน่าจะให้เขาอยู่ที่ประมาณ A แล้วกันนะเดี๋ยวไว้ลองเล่นดูครับตัวละครที่เรายังไม่ได้เล่นเนี่ยเดี๋ยวไว้ลองเล่นให้หมดนะต่อไปตัวสุดท้ายปุโรหิตปุโรหิตเนี่ยสำหรับผมนะมันถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละเพราะว่าได้ลองเล่นมาแล้วสักนิดนึงผมชอบ skill ที่มันโยนลูกตาแล้วก็แบบว่าเลือกที่ warp ลงอันนั้นมันเท่มากแต่ skill ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบว่าเวอร์วังขนาดนั้นนะก็เอาไปวัน A แล้วกันมันแบบว่าต้องใช้สีตรงกันข้ามหรือสักอย่างถ้าผมจำไม่ผิดโอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ tier list ของเรานะโอ้โห tier S เรามี3ตัววะไอวี่ hullabaloo แล้วก็โอเปร่านะที่เหลือก็จะเป็นตัวที่แบบ A บวกที่ผมชอบเล่นทั้งหมดเลยเนี่ยตัวละครที่ผมยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้รู้ skill ก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันว่าผมจะฝึกเล่นแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับสไตล์การเล่นในมุมมองของผมในแบบของผมเองโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการจัด tier list ในมุมมองของผู้เล่นใหม่ที่เล่นมามากกว่า2เดือน โอเคครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันมีความคิดเห็นตรงกันข้ามยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะก็ผมจะเข้าไปอ่านทุกเมนต์นั่นแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ